สวัสดีครับวัชระซาวด์ครับผม จะพามาดูรถแห่แต่งครับ ของพระครูวัดโนนสมบูรณ์นะครับ ช้างพลายมิวสิคครับคันนี้สั่งทำพิเศษครับ ข้างหน้านี่กว้าง 130 เซนติเมตรครับ ท่านพระครูจะนำไปใส่เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เป็นตู้ 18 นิ้วนะครับเวอร์เทคนะครับ ความลึกนะครับลึก 83 ครับกว้าง 130 เซนนะด้านหน้าครับ รถแห่แต่งครับคันนี้ครับ หน้ามีตุ๊กตามิชลินครับ ไฟราวข้างครับด้านบนครับ ตุ๊กตามิชลิน3ตัวครับ ข้างบน ไฟพาครับสองข้างครับ ตรงราวข้างล่างก็มี2ตัวครับมิชลิน ครับ ไฟเลี้ยวครับ มีไฟวิ่งด้วยนะครับ วิ่งตามจังหวะเสียงดนตรีครับ ซ้ายขวาครับไฟวิ่งครับ มาดู ด้านข้างครับด้านข้าง รถแห่สีเขียวครับช้างพลายมิวสิคครับ ด้านหลังก็มีห้องเครื่องปั่นไฟครับท่านพระครูจะนำไปใส่เครื่องปั่นไฟ 8.5 กิโลนะครับด้านหลังครับจะมีตุ๊กตามิชลินครับ ข้างบน3ตัวครับ ด้านล่างข้างละ2ตัวครับ มีไฟครับไฟราวข้างครับ ครับ ด้านหลังครับ ก็มีไฟวิ่งครับไฟวิ่งสองข้างครับ ไฟวิ่ง มาดูครับ มีจอทีวีครับจอทีวีครับ จอทีวี 24 นิ้วครับซัมซุงครับ ฝั่งคนขับนะครับ พับเก็บได้ครับ แล้วก็ หมุนได้ครับ360 องศาครับหมุนได้ครับ หมุนไปมาได้ครับ แล้วก็ พับเก็บได้นะครับ จอทีวีซัมซุง ขนาด 24 นิ้วครับ ติดตั้งไว้ ฝั่งคนขับนะครับ ก็พับเก็บได้ครับ จอทีวี พับเก็บครับตรงนี้ก็เป็นที่ล็อกครับ ล็อกจอครับเพื่อความมั่นคงครับ แข็งแรงครับ ด้านหน้า สวยๆครับ รถแห่แต่งครับพระครูท่านจัดเต็มครับคันนี้ครับ ออปชั่นเยอะครับคันนี้ครับ ช้างพลายมิวสิคครับ ของพระครูวัดโนนสมบูรณ์ครับ สวยๆครับจำๆครับ